สวัสดีจ้าพี่น้อง มา มื้อนี้เพชรมากิน บักข้อบักข้อ เพชรใส่เพชรปรุงรสก่อนจ้ะ เพชรใส่พริก บ่ต้องใส่หลายมันเผ็ด กินบักข้อนำกันเด้อจ้าพี่น้อง ใส่น้ำตาล บักข้อมันส้มเราก็ใส่สีหวานๆแหน่ บ้านพี่น้องเอิ้นอีหยังนะเนี่ยบ้านพี่เอิ้นบักข้อ แล้วก็ ผงชูรส น้ำปลา ใส่หลายมันจะเค็มใส่น้ำปลาร้า นี่แน่นอนจ้ะ คน อยากน้ำบ่ เห็นว่าจ้ะพี่น้อง บักข้อ เป็นไงเป็นตักใส่ถ้วย ว่าน้ำลายแตก ผู้ใดสนใจ ปลาส้ม ปลาร้า แอดไลน์เข้ามาด้วยจ้ะ มาพี่น้อง น้ำลายแตก อืม เออ แซ่บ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  อื่นในมันเลยเด้อพี่น้อง ไม่ต้อง คายในมัน อยากกินส้มๆ พี่แจงหิวนอน ช่วงวะช่วงวะ โอ้น้ำลายแตกจวกๆ แซ่บขนาด บ่แม่นบักลำไยเด้อ บักลำไยอยู่พี่ อันนี้บักค้อ โอ้ย มาพี่น้อง ซดน้ำ อืมกินนำกัน สะใจ ขี้แตกกับบัดนี้ละ ครับหน่อย สะใจครับพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ ครับผมเดี๋ยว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 เพิ่นเข้าไปตอบให้พี่ครับสวัสดีครับครับ ครับครับ
นี่มันบ่แม่นลำไยเด้พี่น้อง อันนี้บักค้อ อันนี้จังลำไย เฮามาเฮ็ดพริก ทางคนก็ใส่ข้าวคั่วได้จ้ะพี่น้องมันจังแซ่บ อันนี้แพ้บ่ใส่แพ้ใส่แต่พริกน้ำตาล กินนำกันจ้ะ
<laughs> ขี้บอกเด้อ <laughs> กินมันได้ขี้บอกเด้อ
น้ำปลาแดก ปุกละหนึ่งร้อยบาท ปุกใหญ่
ปลาแดก ปลาแดก
ปลาแดก
ปลาแดก <laughs> มันบ่เสียเด้อ
พี่น้องชิมาอธิบายเรื่องปลาแดกแล้วจ้ะ ปลาแดก
ขนาดหนอนจ๋อยังบ่เสีย
นี่จ้ะ มันเป็นฟองเป็นหยังจังสิจ้ะมันบ่ได้เน่าเด้อจ้ะ ปลาแดกถ้ามันเป็นแล้วมันมันเน่าบ่ได้จ้ะเว้นแต่จากเฮ็ดแล้ว
เฮ็ดบ่เป็นเลย
เฮ็ดบ่เป็นมันจั่งสิเน่าจ้ะอันนี้มันเป็นฟองมันเป็นนี่มันเป็นอากาศของปลาแดกซื่อๆจ้ะมันเป็นแก๊สเป็นนี่ซื่อๆจ้ะ
แก๊ส
แล้ว มันเนี่ยปลาแดกอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเห็นบ่นี่มันเป็นฟองสินี่ มันบ่ได้เน่าจ้ะพี่น้องนี่มันบ่ได้เน่าปลาแดกมันเป็นแล้วมันมันเน่าบ่ได้จ้ะ เก็บได้
นอก นอกจากเสียที่มันบ่ทันเป็น มันบ่เป็นน่ะมันเน่า
แม่น ถ้าอันที่มันบ่ทันได้เป็นน่ะอันนี้มันกินได้แล้วจ้ะอันนี้มันกินได้แล้วมันเป็นแล้วสามารถเนี่ยเป็นฟองจังซี่นี่นี่เป็นฟองเก็บได้เป็นปีจ้ะ
คือมันกินบ่ได้เลย
เก็บได้เป็นปีจ้ะบ่เน่าจ้ะ บ่เน่าบ่เสีย กินปลาแดกมันก็เป็นกลิ่นจั่งซี้ปลาแดกเราเฮ็ดธรรมชาติเราบ่ได้ใส่สารบ่ได้ใส่หยัง เราเฮ็ดแบบธรรมชาติกลิ่นปลาแดกมันก็เป็นกลิ่นแบบนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ของแพมันก็เป็นฟองคือกันจ้ะนี่
เอาได้ถุงเอาได้ถุง
นี่ในถุงก็เป็นฟองจ้ะนี่จ้ะ เก็บได้เป็นปีจ้ะพี่น้องนี่ มันบ่ได้เสียดอกจ้ะปลาแดก เพชรรับประกันได้เลยปลาแดกที่เพชรส่งให้พี่น้องคือเป็นทุกเป็นทุกกระปุกเป็นทุก กินได้แล้วจ้ะ เป็นทุกกระปุกแล้วจ้ะ สามารถกินได้แล้ว มันบ่ได้เน่าเด้อจ้ะพี่น้องปลาแดกเพชรเนี่ย มันบ่ได้เน่าจ้ะ ปลาแดกเป็นแล้วมันบ่สามารถเน่าได้เด้อจ้ะพี่น้อง ปลาแดก เว้นจาก พี่น้องบ่เคยกินปลาแดกทางอีสาน แซ่บ อันนี้กระปุกเพชรที่เพชรกินแห้งเป็นฟองหลาย มันบ่ได้เน่าดอกจ้ะพี่น้องปลาแดกมันเป็นแล้ว มันเน่าบ่ได้ เว้นแต่จากปลาแดกมันบ่ทันได้เป็นเราเฮ็ดใหม่ๆค่ะมันบ่พอมันบ่พอข้าวคั่วมันบ่พอเกลือ
มันบ่พอเกียร์
มันบ่พอเกลือเพิ่นบ่ทันได้แปลงซั้นมันเน่าอยู่อันนี้เพิ่นแปลงแล้วมันเน่าบ่ได้จ้ะ มันบ่เน่าอันนี้เพิ่นแปลงแล้วเด้อจ้ะเพิ่นแปลงแล้วแปลงแปลงปลาแดกคือหยังหมายความว่าหยังแปลงปลาแดกก็คือใส่รำแล้ว นี่มันเป็นฟองจั่งซี้ มันเป็นฟองจั่งซี้มันบ่ได้เน่า เพิ่นแปลงแล้ว ถ้าเพิ่นบ่ทันได้แปลงน่ะก็คือมันสามารถเน่าได้อันนี้มันแปลงแล้วใส่รำขั่วรำขั่วหยังใส่แล้วจ้ะมันบ่เน่าจ้ะ ก็คือมันพร้อมที่สิกินแล้ว ถ้าบ่มั่นใจ อย่าเพิ่งสั่งเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าบ่มั่นใจบ่ต้องสั่ง เพราะว่ามันเสียหายหลายฝ่าย แพรก็มาบอกจั่งซี้ล่ะจ้ะ มื้อเช้านี้แพรก็ถามแม่เลาอยู่ ผู้เลาเพิ่นขายปลาแดกแม่แม่ปลาแดกเจ้ามันเน่าอยู่บ่แม่ ปลาแดกเน่าจั่งใดลูก แม่เฮ็ดปลาแดกมาจักปีแล้วเลาว่า มันเป็นฟองมันเป็นอากาศมันซื่อซื่อเลาว่า มันบ่เน่าดอกมันเป็นแล้วปลาแดกมันเป็นแล้ว แม่จั่งเอามาขายเลาว่า ขายปลาจ้ะ ปลาตะเพียน สามตัวโล สองตัวโลจ้ะ ปลาตะเพียนก็ขึ้นราคาแล้วจ้ะ แต่ว่าแพยังบ่ขึ้นดอกจ้ะ แพก็ขายส่ำเก่าละ นี่สองตัวโลพี่น้อง งามงาม พี่น้องสนใจกะสั่งได้เด้อจ้ะ อ๋อนี่เราคือเห็ดทุกอย่าง ส้มไข่ปลาจ้ะพี่น้อง มัมปลาลูกคอก มัมปลาลูกคอกเด้อจ้ะ ผู้ใดสนใจมัมปลาลูกคอก
เออกางเกงที่ใส่หักเนี่ย
ผู้ใดฮัดไปละ ส้มไข่ปลาแบบเป็นกิโลจ้ะพี่น้อง พี่น้องสามารถสั่งซื้อน้ำเพชรได้เด้อจ้ะ นี่จ้ะ หนึ่งกิโล หนึ่งกิโลแพ็คก็ขายเด้อจ้ะพี่น้อง พี่น้องสนใจ
อ๋อเล็บผู้ดำด้วย
โอ้ย พี่น้องสนใจ
เล็บคือดำด้วย
สั่งเข้ามาได้จ้ะ แอดไลน์เข้ามา หรือว่าโทรเข้ามา
เดี๋ยวพ่อทับเด้อ
ศูนย์เก้าสองแปดสามแปดสาม
เดี๋ยวพ่อทับแห้งๆเด้อ
หนึ่งแปดห้า
เด้อ
แล้วก็ N E N E สองสี่สอง้หกหนึ่งเก้า
โอ ย
เด้อจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ
กางเกงแน่นโพดแล้วพอแก้ออกให้ปะนวลทับให้บ่ลูกเอ
ปลาซิว
้ย
อิหยังเกาะ อิหยังว่าบ่แม่นปลาซิว
ปะนวลทับให้บ่หึ
ส้มปลาน้อย ส้มปลาน้อย ส้มปลาน้อย
หึ
ผู้ใดสนใจกะแอดไลน์เข้ามาได้จ้ะพี่น้อง
อืม
มา มา
ปะนวลทับให้หล่าบ่หึ อยากจีบพ่อเนี่ยคือคล่องคัก
อ่ะนี่ละจ้ะพี่น้อง
คล่องคัก
ได้กลับมาบอกมากล่าวกัน อ่า
คล่องคัก
ไปแล้วจ้ะกินบ่เบิดดอกมันส้ม
คล่องคัก
เดี๋ยวมันสิขี้แตก ไปก่อนเด้อจ้ะไปแพ็คของขายก่อนจ้าผู้ใดสนใจสินค้าตัวใดก็ add ไลน์เข้ามาโทรเข้ามาสอบถามได้เด้อจ้า ขอบคุณจ้าเน่ๆสวัสดีป้าป้าน้านาก่อนลูก สวัสดีจ้า ทุกจ้าป้าป้าน้านาเร็วๆทุกจ้าป้าป้าน้านาสวัสดีค่ะ ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องบ๊ายบาย